วันนี้เสนอตอนเที่ยวผาสละโสด เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่น วันพุธที่ 28 สิงหาคม พศ 2567 ตอนนี้เป็นพื้นที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ดูจากข้างบนลงมานะครับ อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แล้วก็ลงมาอีกบนภูตะวันแคมปิ้งนี่ที่จะไปกางเต็นท์นะครับ ตามลงมาอีกก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพอง ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณ 750 เมตร กับผาสละโสด ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวหินช้างสี ตัวนี้เป็นซูมเข้ามาอีกเป็นตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ดูจากข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพอง ผาสละโสดก็อยู่บริเวณเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวหินช้างสี ภูตะวันแคมปิ้ง แล้วก็พื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เทศบาลอุบลรัตน์ข้างบนสุดก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแต่ตอนนี้จะอยู่ที่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซูมเข้ามาอีกครับล่างสุดเลยผาสละโสด <laughs> ถัดขึ้นไปอุทยานแห่งชาติลำพองห่างกัน 750 เมตรนะครับ อยู่บริเวณเทือกเขาภูพานคำเริ่มต้นเดินทางกันที่ ทางจะขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับ บริเวณสถานีควบคุมไฟป่า สถานีควบคุมไฟน้ำพอง บริเวณสถานีควบคุมไฟป่าน้ำพองนะครับจากนี้ไปก็จะขึ้นเขาละอุทยานแห่งชาติน้ำพอง 2 กิโลเมตร เปลี่ยนมุมมองบ้าง มาดูด้านข้าง เป็นมุมมองด้านข้างรถพ่วงข้างนะครับ ส่องไปใน บริเวณอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์ น้ำพร่องลงเยอะเลยครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์พร่องเยอะเลย ไกลๆนู่นเลย ตรงที่แรกที่จะถึงนะครับ ผาสละโสด <laughs> มีเจ้าถิ่นด้วยตัวหนึ่ง ตอนนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ป้ายนับดาว 500 เมตร มาถึงแล้วครับผาสละโสด <laughs> ที่ทำการเราอีก 500 เมตรนะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติน้ำพอง เวลา 12:47 นาทีนะครับ เที่ยง 47 นาที ก็มาดูผาสละโสดกัน เป็นยังไง น้ำเขื่อนไม่เยอะนะครับ เห็นสันดอนเห็นอะไรเยอะเลย ตอนนี้ก็จะเป็นเขาภูพาน สันดอนเยอะเลย สันดอนเขื่อน ผาสละโสด ความสูง 214 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคม เซลฟี่ซะหน่อย ไปไหนก็ต้องเซลฟี่ ป้ายหล่น อ๋อ ป้ายหายไปไหนเนี่ย ความต้องมี พระพุทธรูป พระนาคปรก เอาไว้ให้คนโสดมา สละ อุทยานแห่งชาติน้ำพองระบบป้ายข้อมูลอัจฉริยะ วิธีใช้งาน ท่านสามารถใช้โทรศัพท์สแกน QR Code มุมขวาล่างเพื่อเข้าถึงข้อมูลสถานที่ โหลด AR Application จากรายละเอียดด้านล่าง เพื่อแสดงผลข้อมูล AR 3 มิติจากป้ายนี้ในโทรศัพท์ของท่าน อัจฉริยะอ๋อนี่คือ <laughs> QR Code เราก็จะเดินไปเรื่อยๆไป หลวงพ่อ สวัสดีหลวงพ่อผาสละโสด นี่ หลวงพ่อผาสละโสด ท่านใดยังเป็นโสดอยู่แฟนคลับที่ยังเป็นโสดอยู่อยากจะมาสละโสดก็มานะครับ ผา <laughs> สละโสดกันหน้าผาครับ มีหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อสละโสดก็ เป็นประธานให้ด้วย อันนี้เราก็จะเดินกลับ มี AIS Fiber มาด้วย โอเคคารวะหลวงพ่อผาสละโสดนะครับมีน้ำแดงด้วย แล้วไม่มีน้ำเขียวนั่นแหละ สันดอน มีแนวเทือกเขาอยู่ โอเคนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เทือกเขาภูพาน ภูพานคำ อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่น ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ 500 เมตร อันนี้มันทางลงเขานะฮะ ลงเขา 8% อันนี้นับดาวคาเฟ่ 500 เมตร ก็อยู่ที่เดียวกับที่ทำการอุทยานนะครับ อันนี้เป็นเจ้าถิ่น หยุด อย่ามายุ่งกัน